วิธีต่อสายเตาแก๊สเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาต่อสายเตาแก๊สเนาะ ก็คือเตาแก๊สเฮาน่ะ ซื้อมาใหม่ ผู้ใดที่ซื้อเตาแก๊สมาใหม่น่ะ ก็คือบ่ต้องรอไผต่อให้ก็ได้นะ ก็คือ ผู้หญิงเฮ็ดก็ได้ ผู้ชายทำก็เร็วนะ มันบ่ได้ยากเนาะค่ะเนาะ สำหรับการต่อไอ้สายเตาแก๊สเนาะ นี่นะ เตาแก๊สที่เฮาซื้อมาใหม่นี่ เพิ่นก็สิใส่ เขาเอิ้นอิหยัง ฐานรองเตาน่ะนะ ฐานรองเตาน่ะ เพิ่นสิใส่ไว้ข้างล่างนะ ใส่แปะมาจั่งซี้ล่ะ เฮาก็เอาออกเนาะค่ะเนาะ เฮาเอาออกก่อนเนาะ เฮาเอาออกก่อน มันบ่ได้ยากเนาะค่ะ มันบ่ได้ยากนะ อันนี้ก็พามาเบิ่งวิธีต่อสายเตาแก๊สเนาะเนี่ย เฮาเอาฐานออกก่อนเนาะ เอาออกมาก่อน เสร็จแล้วนี่เฮาก็เสียบสายน่ะ เสียบสายขึ้นมาเนาะ เสร็จเฮาใส่วงแหวนเนี่ย ใส่แหวนนะ ใส่แหวนแล้วก็เสียบเข้าไปในรูเตาแก๊สนี่นะ เนี่ย หม่องอันนี้นะ เสร็จแล้วก็ขันให้มันแน่นๆ น่ะนะ อันนี้น่ะ ก็มาแชร์เทคนิคง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ว่าผู้หญิงก็เฮ็ดได้นะ บ่จำเป็นต้องรอแต่ผู้ชายนะ เวลาเฮาสิเปลี่ยนเตาแก๊ส เวลาเฮาสิซื้อของมาใหม่แล้วเฮาเปลี่ยนน่ะ เฮาเปลี่ยนเองได้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ขันให้มันแน่นๆ เนาะค่ะเนาะ เอาสวมใส่แล้วก็ขันให้มันแน่นๆ มันง่ายมากเลยนะ <laughs> มันง่ายมากเลย อยากจะบอกว่ามันง่ายมากเลยนะ สำหรับฐานเนาะค่ะเนาะ เนี่ย สำหรับฐานรองนะ ฐานรองนี่ เฮาก็ใส่สกรูไปเลยเนาะ ใส่สกรูไปแล้วก็ใส่ไขควงน่ะ เนี่ยนะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เฮาใส่สกรูไปเลยเนาะ ก็ใส่ไขควงน่ะ ไขไปในฐานมันน่ะนะ มันจะมีรูอยู่เนาะค่ะเนาะ มันจะมีรูอยู่ ไอ้เตาแก๊สบางรุ่นน่ะ เขาจะมีรูอยู่สองรูนะ รูหนึ่งน่ะ มันจะเป็นรูที่ว่าระบายซื่อๆ นะ มันสิหลวมๆ อันนั้นบ่แม่นนะ เฮาต้องมองหา เฮาต้องมองหารูที่มันเข้าได้กับสกรูน่ะนะ มันสิมีสองรูน่ะ รูหนึ่งใหญ่ รูหนึ่งเล็กน่ะ แต่ว่าเฮาต้องไปไขกับรูที่มันพอดีกับสกรูที่เขาให้มาเนาะค่ะเนาะ นี่นะ เห็นบ่ สังเกตเบิ่งมันสิมีอยู่รูใหญ่ๆ น่ะ รูหนึ่งน่ะ แต่ว่าในเมื่อรูใหญ่มันใส่บ่ได้ เฮาต้องมาใส่รูเล็กเนาะค่ะเนาะ นี่นะ วิธีต่อสายเตาแก๊ส มันก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เฮาต่อแล้วเฮาก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปนั่นล่ะ ที่เขาให้มานี่ล่ะ เป็นฐานรองหม้อ เป็นอันนี้นี่ล่ะ ลองเปิดใช้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อเสร็จแล้วนะ เช็คความเหนียวความแน่นนั่นล่ะ แล้วก็ลองเปิดใช้เบิ่งเนาะ บ่ได้ยากเนาะค่ะ บ่ได้ยาก ก็ง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ หญิงทำก็ได้ ชายทำก็เร็วนะ สำหรับต่อสายเตาแก๊สใช้เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ เนาะ ที่เฮามาแชร์ประสบการณ์ให้เบิ่งเนาะค่ะ